คือ หม้อหนึ่งหุงข้าวครับนึ่งข้าวนี่วนแล้วเนาะ อยู่ในทะเลทรายแล้วครับนี่คือเตาเตาใหญ่ เตาใหญ่มันแป๊บเดียวครับ อันนี้คือไม้ส่ายข้าว เอาข้าวมาแล้วครับนี่แล้วก็ ทำแบบนี้
สมัยนี้บ่มี
เอาใส่กระบุมครับนี่ อันนี้ก็ข้าวสุกแล้ว เอากระเป๋า นี่ครับ นี่คือวิธีการใส่ข้าว ใส่บงครับ บงใหม่ มันจะมีแบบหนึ่งก็จะเอากระด้ง ใส่ด่างเขียว ใส่ครับ เอากระเป๋าเนี่ยจักหน่อยครับ
สมัยนี้มี
สมัยนี้หายากครับ เฮ็ดยากพร้อม อันนี้ก็คือขั้นตอนการเสร็จแล้ว เราเข้ากับเอาใส่ติ๊บเข่านี่ครับ ข้าวจะร้อนๆหน่อยนะ นี่เข้ากับเฮ็ดจังซี่ นี่จังซี่เข้ากับเอาใส่เข้าปุ๊บ โอเคจบแล้ว เยี่ยม